รวมเลขเด็ด สิบ สำนักงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เวลาลุ้นกันอีกรอบแล้ว กับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะเสี่ยงโชคเลขอะไร วันนี้เรามีเลขเด็ดจากสำนักต่างๆ รวมทั้งคนดังมาเป็นแนวทางให้กับทุกท่านในการซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งต้องขอขอบคุณ Facebook Fanpage และเว็บไซต์ทั้ง สิบ แห่งมาณโอกาสนี้ด้วย อันดับที่ สิบ เลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดง หนึ่ง หก เจ็ด สี่ เด่น สี่ เก้า แปด สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ แปด แปด สี่ รอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด หก หก เจ็ด อันดับที่ เก้า เลขเด็ดมนต์สิทธิ์คำสร้อย อันดับที่ แปด เลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียน ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เด่น หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง รอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า อันดับที่ เจ็ด เลขเด็ดม้าสีหมอก วิ่งบน สี่ สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด วิ่งล่าง สอง สอง หก สอง หนึ่ง สอง แปด หก หนึ่ง หก แปด อันดับที่ หก เลขเด็ดบางกอกทูเดย์ สี่ ห้า ห้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง อันดับที่ ห้า เลขเด็ดแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ สิบ เลขเด็ดเลขดัง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก เจ็ด หก แปด เก้า แปด สอง ห้า หก ห้า สอง เก้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า สอง หนึ่ง อันดับที่ สี่ เลขเด็ดแม่จำเนียน เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า แปด แปด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด สี่ สี่ เก้า ห้า สี่ หกห้า อันดับที่สามเลขเด็ดโอเคลอตเตอรี่สิบเลขฮิต หกเจ็ด เจ็ดห้า สามเจ็ด ห้าสอง สามแปด หกแปด เจ็ดหนึ่ง หกสาม แปดห้า สองเก้า อันดับที่สองเลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ หนึ่ง สี่ แปด ห้า หก และอันดับที่หนึ่ง
หนังสือพิมพ์เดลินิวส์
สี่ หนึ่ง สาม ห้า สอง หก เก้า